สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบแบบง่ายๆค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ทั้งหมด ใช้สีชมพู 2 เส้น สีขาว 2 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ 27 เซนติเมตรนะคะ เรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้ก็คือ 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ 8 เซนติเมตรครึ่งแล้วก็วางลงไปนะคะ จับเส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่ 2 ค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นเส้นสั้นนะคะ ไว้ด้านบนเสมอค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่ 3 ค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่ 4 ค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ แล้วเราจะสอดมาจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มานะคะ หลังจากนั้นบีบกดทุกมุมให้กระชับ แล้วพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นสีชมพู บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่2ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นที่4ค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นสีขาวเอาสีชมพูหลบมาค่ะ พาดเส้นสีขาวพาดเฉียงมาทางขวามือค่ะ เป็น2เส้นคู่แบบนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือ เอาขวามือหลบเข้ามาข้างในค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้พับกลับลงมา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านใน1รอบค่ะ นำปลายริบบิ้นที่เราม้วนไว้แล้วนะคะ ไปไว้ด้านหลังของเส้นค่ะ เส้นที่เราทำนะคะ ค่ะ ไปไว้ด้านหลังค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สอดลงไปนะคะ ตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่2ค่ะ เส้นสีชมพูค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้พับกลับลงมา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ นำปลายริบบิ้นนะคะ ที่เราม้วนไว้แล้วไปไว้ด้านหลังของเส้นที่เราทำค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่3ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ นำเส้นริบบิ้นนะคะ ไปไว้ทางด้านหลังของเส้นที่เราทำค่ะ ปลายริบบิ้นไปไว้ด้านหลังนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานหรือว่ากลีบดอกสีชมพูค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นสุดท้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ กลับลงมา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ แล้วจับที่ปลายเส้นริบบิ้นไปไว้ด้านหลังเส้นที่เราทำนะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่อยๆดึงออกมาค่ะ ทีนี้ก็ดึงนะคะไล่ทีละเส้นค่ะ ดึงให้กลีบดอกนะคะ กระชับแล้วก็สวยงามเท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ ดึงไล่ลงมาเลยค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ บีบกดให้แน่นค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ นี่ค่ะ บีบกดที่มุมให้แน่นเลยนะคะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ บีบกดที่มุมให้แน่นเลยค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดปลายให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี